بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญ ฮิดายะห์ทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านศรัทธาที่เคารพทุกท่าน วันนี้นะครับเราก็ อยู่ในเรื่องการเรียนรู้จากสุเราะตุสซอฟนะครับเกี่ยวกับ การศรัทธาต่อท่านนบี แล้วเราก็ได้กำลังพูดคุยกันอยู่เรียนรู้กันอยู่เกี่ยวกับคุณค่า ประโยชน์ในการที่จะศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ก็จะมาต่อกันนะครับซึ่งครั้งที่แล้วนะครับได้พูดไปแล้วว่าการศอลาวาตต่อนบีเนี่ยนะครับจะทำให้ อัลลอฮฺตะอาลายกดารยัตถึง10ดารยัตให้ผลบุญ10ผลบุญ นะครับแล้วก็ ลบบาป10บาป นะครับนี่คือครั้งที่แล้วที่พูดคุยกันไป ส่วนครั้งนี้ประการที่6ก็คือ ซาบบุอิญาบะตุดะวะนะครับเวลาการที่เราศอลาวาตนบีเนี่ย มันจะเป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลารับดุอา ตามหลักของการขอดุอาเนี่ยเขาจะต้องเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ สรรเสริญอัลลอฮ์แล้วก็ศอลาวาตนบี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมัอีนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดุอา พอจะจบดุอาก็วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ศอลาวาตนบีแล้วก็สรรเสริญอัลลอฮ์เป็นสาเหตุที่จะให้อัลลอฮ์รับดุอา เพราะฉะนั้น การศอลาวาตนบีนะมีผลดีมากมายนะครับซึ่งวันนี้ก็พูดถึงว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารับดุอา ประการต่อมาอัสศอลาตุอะลันนบีซะบะบุชะฟาอะติฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ การศอลาวาตนบีเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ให้การช่วยเหลือ ในวันกิยามะห์เนี่ยนะครับเวลาเราอยู่ใน ทุ่งมัชชัดเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต้องการการช่วยเหลือ วันนั้นในทุ่งมัชชัดเนี่ยนะครับ ก็มีบรรดา อุมมะห์ทั้งหลายเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปหานบีอาดัม แล้วก็ไปบอกกับนบีอาดัมนบีอาดัมช่วยฉันด้วยนะครับท่านต้องช่วยให้ชะฟาอะห์กับพวกเราเพราะท่านเป็นนบีองค์แรกนบีอาดัมก็บอกว่าไม่ได้หรอกฉันเนี่ยก็มีความผิดอยู่เหมือนกัน นะครับ พอไปหานบีคนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกนะครับว่าตัวเองยัง ไม่สามารถที่จะให้ชะฟาอะห์กับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายเลยบรรดาอุมมะห์ทั้งหลายก็ได้มุ่งหน้าไปโดยเฉพาะยิ่ง อุมมะห์ของนบีมุฮัมมัดก็ได้มุ่งหน้าไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเวลามุ่งหน้าไปถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปั๊บก็เลยพบว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่บอกว่า อุมมะตีอุมมะตีนะครับ มาเถอะเดี๋ยวฉันจะชะฟาอะห์จะช่วยเหลือให้ ซึ่งการช่วยเหลือนั้นก็มีรูปแบบหลากหลาย นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในเหตุที่ทำให้นบีช่วยเหลือเราก็คือ ศอลาวาตนบี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวยืนยันด้วยกับตัวท่านเองบอกว่า มันศ็อลลาอะลัยยะ ฮีนะยัสบะฮุใครที่ศอลาวาตเนี่ยฉันในขณะยามเช้าอัชรอน10 ครั้ง วะฮีนะยัมชีอัชรอนในตอนเย็นนั้น10 ครั้ง อัจรกัตฮุชะฟาอะตีเขาก็จะได้รับการช่วยเหลือจากฉัน ชัดเจนนะเช้า10เย็น10จะได้รับชะฟาอะห์ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับในการ ชะฟาอะห์ขอชะฟาอะห์กับท่านนบี การศอลาวาตนบีเราจะได้รับการชะฟาอะห์จากท่านนบีนะครับอีกประการหนึ่ง อัสศอลาตุอะลันนบีซะบะบุชะฟาอัสศอลาตุอะลันนบีซะบะบุลกุฟรานิซุนูบ นะครับ การศอลาวาตนบีนั้นเป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษให้ เพราะฉะนั้นนี่คือผลบุญคุณค่ามากมายนะครับในการที่เราได้ศอลาวาตนบีของไม่ยากนะครับอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด นะครับอัลลอฮฺตะอาลาอภัยโทษอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเช้า10เย็น10อัลลอฮฺตะอาลานบีมุฮัมมัดจะ ชะฟาอะห์เราช่วยเหลือเราในวันกิยามะห์ ครับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลาด้วยคำว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์